ในความคิดของคุณยมทูตจะแต่งตัวอย่างไร เป็นชุดคลุมสีดำ มีฮูดยาวถึงข้อเท้า พร้อมกับเคียวใช่ไหม แต่ถ้าฉันบอกว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งในชุดกาวสีขาว ในมือถือมีดผ่าตัดและเข็มฉีดยา คุณจะเชื่อไหม ไม่ต้องรออีกต่อไป ทุกอย่างอยู่ในคดีนี้แล้ว คริสโตเฟอร์ ดันช์เกิดที่มอนทานาในวันที่ 3 มีนาคม ปี 1971 ในครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อเป็นนักเผยแผ่ศาสนาและนักกายภาพบำบัด แม่เป็นครู และเขามีน้องชาย3คนและน้องสาว1คน ต่อมาครอบครัวได้ย้ายไปที่เมมฟิสตะวันออก ตั้งแต่เด็กเขาเป็นที่รู้จักในฐานะเด็กฉลาดและเป็นที่รักของเพื่อนบ้าน หลังจากเข้าเรียนมัธยม เขาค้นพบความหลงใหลในกีฬาอเมริกันฟุตบอลและฝึกฝนอย่างหนัก อย่างไรก็ตาม เขาไม่ประสบความสำเร็จในกีฬาชนิดนี้เท่าที่ควร เพื่อนร่วมทีมของเขาให้ความเห็นว่า แม้เขาจะฝึกฝนอย่างหนัก แต่กลับขาดสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งไป นั่นก็คือพรสวรรค์ หลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเมมฟิสในปี 1995 เขาก็ตระหนักว่าตนไม่มีอนาคตในวงการกีฬา และตัดสินใจเรียนต่อในสาขาการแพทย์ เขาเริ่มเรียนแพทย์ที่มหาวิทยาลัยเทนเนสซีและประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เขาได้รับปริญญาเอก2ใบ ในสาขาแพทยศาสตร์และวิทยาศาสตร์ พร้อมกับปริญญาเอกสาขาชีววิทยาระดับโมเลกุล เขาเรียนดีเยี่ยม และได้รับเลือกเป็นสมาชิกของสมาคมเกียรตินิยมทางการแพทย์อัลฟาโอเมกาอัลฟาซึ่งเป็นเกียรติยศที่มีเพียง 12% ของเพื่อนร่วมเท่านั้นที่รับ หลังจากจบการฝึกอบรมเป็นศัลยแพทย์ที่มหาวิทยาลัยเทนเนสซี เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการโครงการด้วยความสามารถของเขา เขารับผิดชอบการบำรุงรักษาและการสนับสนุนทางเทคนิคสำหรับห้องปฏิบัติการ2แห่ง และยังช่วยให้ห้องปฏิบัติการได้รับทุนวิจัยมูลค่ากว่า 108 ล้านบาท ในช่วงเวลานี้เขาใช้ความสามารถด้านการวิจัยอย่างเต็มที่ เขียนบทความและตีพิมพ์ผลงานมากมาย ในปี 2006 เขาได้ยินข่าวเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย2คนที่ประสบความสำเร็จครั้งสำคัญในการวิจัยโรคมะเร็ง พวกเขาค้นพบวิธีการสกัดสเต็มเซลล์จากเนื้อเยื่อสโตรมาที่เพาะเลี้ยงในหลอดทดลอง เขาได้เสนอตัวที่จะช่วยพวกเขายื่นขอสิทธิบัตรสำหรับวิธีการนี้ และในที่สุดจากผ่านกระบวนการวิจัยที่สำคัญ เขาก็มีชื่ออยู่ในสิทธิบัตร แต่เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเพียงผู้ช่วยของนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียสองคนนั้นเท่านั้น ทำไมเขาถึงกลายเป็นคนที่มีชื่อบนสิทธิบัตรได้ จริงๆ แล้วดันช์ใช้เล่ห์เหลี่ยม ตอนที่ยื่นขอสิทธิบัตร เขาจงใจใส่ชื่อของนักวิทยาศาสตร์รัสเซียสองคน โดยสะกดผิด ทำให้คนจากสถาบันวิจัยไม่สามารถหาตัวตนของนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองได้ พวกเขาจึงคิดว่านักวิทยาศาสตร์ทั้งสองคนนี้คงเป็นเพียงบุคคลตัวเล็กๆ ที่ช่วยดันทัดเท่านั้น และแน่นอนว่าผู้คนจึงรู้จักแต่ชื่อของดันช์ และตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงของเขาก็โด่งดังเป็นพลุแตก และด้วยเหตุนี้เองเขาจึงใช้ประโยชน์จากมันในการก่อตั้งบริษัทสองแห่ง ด้วยความหวังที่จะทำเงินมหาศาลจากสิทธิบัตร แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามที่คิด สุดท้ายเขาก็ต้องแบกรับหนี้สินกว่า 18 ล้านบาท เนื่องจากการจัดการที่ย่ำแย่ และไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อีก แม้กระทั่งเขายังถูกลูกน้องข่มขู่ เพราะค้างจ่ายเงินเดือนเป็นเวลานาน หลังจากถูกยื่นฟ้อง ดันชัดตระหนักว่าการวิจัยทางการแพทย์ไม่ใช่ทางออก เขาจึงเริ่มเปลี่ยนทิศทาง หันมาทำงานด้านการรักษาพยาบาล เพราะจะทำเงินได้เร็วกว่า ในปี 2010 ดันช์และแฟนสาวของเขาได้ย้ายไปที่ดัลลัส เท็กซัส และเข้าร่วมกับสถาบันวิจัยกระดูกสันหลังในท้องถิ่น สถาบันแห่งนี้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดกระดูกสันหลังแบบแผลเล็ก วิธีการนี้จะใช้แผลผ่าตัดขนาดเล็ก และระบบท่อนำทาง เพื่อเข้าถึงและซ่อมแซมความเสียหายของกระดูกสันหลัง ซึ่งแตกต่างจากการผ่าตัดแบบดั้งเดิม ด้วยเหตุนี้ ดันช์จึงตัดสินใจที่จะแสดงความสามารถของเขา อย่างไรก็ตาม เขาได้เข้ามาอยู่ในวงการแพทย์มาเป็นเวลา 15 ปี และมั่นใจว่าตนเองมีพื้นฐานความรู้ที่กว้างขวาง พร้อมกับวิทยานิพนธ์และปริญญาอันทรงเกียรติมากมาย เฟรเดริก บูบ หัวหน้าภาควิชาศัลยกรรมประสาทที่มหาวิทยาลัยเทนเนสซี ได้กล่าวถึงดันช์ว่า เป็นหนึ่งในศัลยแพทย์ระบบประสาทที่เก่ง และฉลาดที่สุดที่เราเคยฝึกอบรมมา ในเดือนกรกฎาคมปี 2017 สถาบันกระดูกสันหลังแบบแผลเล็กที่ดันช์ทำงานอยู่ ได้อนุญาตให้เขาไปฝึกงานที่ศูนย์การแพทย์เบเลอร์ในพลาโน เมื่อศูนย์การแพทย์เบเลอร์ได้รับประวัติของดันช์พวกเขาก็เหมือนได้เจอกับขุมทรัพย์ พวกเขายังได้ติดต่อกับมหาวิทยาลัยของดันชอตโดยเฉพาะเพื่อขอใบรับรอง ในตอนนั้นพวกเขาไม่ลังเลที่จะกล่าวคำชมเชยเขาอย่างล้นหลาม ศูนย์การแพทย์เบเลอร์บรรลุข้อตกลงความร่วมมือกับดันช์อย่างรวดเร็ว และมอบสิทธิพิเศษในการผ่าตัดในโรงพยาบาลของตนให้แก่เขา ดันช์พอใจกับเรื่องนี้มาก นอกจากนั้นโรงพยาบาลยังสัญญากับเขาว่าจะให้เงินเดือนปีละ 21.6 ล้านบาท พร้อมโบนัสและค่าคอมมิชชั่น การทำเงินได้ 36 ล้านบาทต่อปี ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เมื่อดันช์มาถึงโรงพยาบาลได้โฆษณาเกี่ยวกับเขาอย่างมาก และยกให้เขาเป็นแพทย์ดาราเพื่อดึงดูดผู้ป่วยมากขึ้น ดันช์ประกาศอย่างยิ่งยโสว่า เขาเป็นคนเดียวในเท็กซัสที่ทำการผ่าตัดกระดูกสันหลังแบบแผลเล็กได้อย่างสมบูรณ์แบบ และแน่นอนว่าแพทย์ที่เหลือทั้งหมดถูกเขากล่าวหาว่าเป็นพวกขี้โม้ ไร้ความสามารถ ความโอหังของเขายิ่งเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทุกอย่างยังคงดำเนินไปอย่างราบรื่น และแน่นอนว่าไม่นานหลังจากนั้น ดันช์ก็ได้ต้อนรับผู้ป่วยคนแรกของเขา ชื่อว่าเคนเนต เขาเริ่มอวดอ้างว่าเขาเป็นศัลยแพทย์กระดูกสันหลังที่เก่งที่สุดในดัลลัส และแม้กระทั่งในเท็กซัสทั้งหมด ไม่มีใครสามารถทำได้ดีกว่าเขา แม้แต่ทีมดัลลัสแมฟเวริกส์ก็ยังต้องการจ้างเขาเป็นแพทย์ประจำทีม เคนเนธดีใจมากที่รู้ว่าผู้เชี่ยวชาญเช่นนี้จะทำการผ่าตัดให้เขาเอง ผลลัพธ์ในตอนแรกคงที่ แต่หลังจากนั้นเคนเนตก็ประสบกับผลกระทบที่รุนแรง เขาปวดหลังบ่อยครั้ง และในที่สุดก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สอง ดันชนได้รับมอบหมายให้ทำการผ่าตัดครั้งนี้ และผลลัพธ์คือเส้นประสาทได้รับความเสียหายทำให้เคนเนตเป็นอัมพาตครึ่งซีก เคนเนตต้องใช้เวลาหลายเดือนในการฟื้นตัว และหลังจากนั้นก็สามารถเคลื่อนไหวได้ในระยะทางสั้นๆ เท่านั้น แต่เรื่องร้ายยังไม่จบเพียงเท่านี้ ในวันศุกร์หนึ่งของเดือนกันยายนปี 2011 ดันช์ได้ทำการผ่าตัดให้ผู้ป่วยคนหนึ่งที่สถาบันกระดูกสันหลังของเขา หลังการผ่าตัดเขาได้เดินทางไปลาสเวกัสเพื่อพักผ่อนสุดสัปดาห์ แม้ว่าเขาจะไม่ได้แจ้งให้โรงพยาบาลทราบล่วงหน้าก็ตาม โรงพยาบาลและผู้ป่วยไม่สามารถหาตัวดันช์ได้จากที่ใดเลย แล้วก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้ จนกระทั่งถึงวันจันทร์ ดันช์จึงกลับมา เหตุการณ์นี้ทำให้โรงพยาบาลรู้สึกว่าดันส์แฟชดูเหมือนจะไม่น่าเชื่อถือ และตัดสินใจให้เขาออกจากงาน อย่างไรก็ตามสำหรับดันช์แล้วก็ไม่มีอะไรที่ร้ายแรง เขาได้เริ่มเปิดคลินิกของตัวเอง และยังคงได้รับอนุญาตให้ทำการผ่าตัดที่ศูนย์การแพทย์เบเลอร์ วันที่ 30 ธันวาคม ปี 2011 ผู้ป่วยชื่อลีพาสมอร์ได้มาที่โรงพยาบาลเพื่อรับการผ่าตัดเนื่องจากอาการปวดหลัง เขาวางใจในตัวดันชั้นอย่างเต็มที่ เพราะคำมั่นสัญญาของคุณหมอคนนี้ ระหว่างการผ่าตัด เขาตัดเส้นประสาทที่อยู่ข้างไขสันหลัง วางตำแหน่งเครื่องมือผ่าตัดผิดพลาดทำให้ผู้ป่วยเสียเลือดมาก อย่างไรก็ตาม เขาไม่สนใจและยังคงทำการผ่าตัดต่อไป มาร์คเพื่อนร่วมงานที่อยู่ข้างๆ ได้พยายามห้ามเขา แต่ดันช์บอกว่ามาร์คไม่เข้าใจเกี่ยวกับการผ่าตัดเลย มาร์คโกรธจนเดินออกจากห้องผ่าตัด และยกเลิกความร่วมมือในอนาคตทั้งหมดกับดันชิน เวลา8โมง45 นาที เขาบอกว่าการผ่าตัดง่ายๆแบบนี้ไม่สามารถทำได้ดี ฝีมือของดันชิตเทียบเท่ากับนักเรียนประถมเท่านั้น สำหรับผู้ป่วยพาสมอร์ อาการปวดหลังของเขารุนแรงขึ้น หลังการผ่าตัดที่เหมือนฝีมือนักเรียนประถม และเขาประสบปัญหาในการเคลื่อนไหวหลังจากกลายเป็นผู้พิการ แต่กระนั้นเหยื่อของดันช์ก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ในวันดีๆ วันหนึ่ง เขาได้ต้อนรับเพื่อนเก่าของเขามาที่โรงพยาบาล ทั้งสองคนเคยเจอกันที่โรงเรียนมัธยม และมาที่ดัลลัสด้วยกัน พวกเขามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก จนกระทั่งเจอรี่ซัมเมอร์สชื่อเพื่อนของดันชาติได้ไว้วางใจมอบชีวิตของเขาให้ แน่นอนว่าอาการของเจอรี่ซัมเมอร์สกลับยิ่งแย่ลงไปอีก ในระหว่างการผ่าตัด ดันช์ได้เจาะทะลุหลอดเลือดแดงของเจอรี่ซัมเมอร์สทำให้เลือดออกอย่างรุนแรง เพื่อหยุดเลือด เขาใส่ยาห้ามเลือดจำนวนมากเข้าไปในกระดูกสันหลังของเจอรี่ซัมเมอร์สอย่างบ้าคลั่ง ตามที่แพทย์เจมี่กล่าว ปริมาณเลือดที่ไหลออกจากเจอรี่ซัมเมอร์สคือ 1.2 ลิตร ซึ่งเกินกว่า 20%ของปริมาณเลือดทั้งหมด นี่เป็นเรื่องที่อันตรายมาก หลังการผ่าตัดเจอรี่ซัมเมอร์สพบว่าก่อนหน้านี้เขาแค่รู้สึกปวดหลัง แต่ตอนนี้ร่างกายของเขาทั้งหมดเจ็บปวดอย่างน่ากลัว อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเขาเป็นอัมพาตตั้งแต่หัวจรดเท้าทำได้เพียงแค่ลืมตามองเพดาน เขาไม่สามารถขยับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายได้เลย ในตอนนั้นเขากระซิบกับแพทย์อีกคนว่า เขาคิดว่าดันใช้สารต้องห้ามขณะทำงาน เจอรี่ซัมเมอร์สเล่าต่อว่า ดันโจนส์ได้จัดปาร์ตี้ข้ามคืนในคืนก่อนการผ่าตัด และได้นำสารต้องห้ามจำนวนมากกลับมา นี่เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์อย่างดันช์ และศูนย์การแพทย์ได้จัดการให้ดันชาร์ตเข้ารับการตรวจหาสารต้องห้ามทันที และระงับสิทธิ์ในการผ่าตัดของเขาชั่วคราว โรงพยาบาลก็เริ่มสงสัยในทักษะทางการแพทย์ของดันช์ อย่างไรก็ตาม ผลการตรวจระดับสารต้องห้ามในเลือดของเขากลับเป็นปกติ เดือนมีนาคม ปี 2012 ดันช์ได้รับคืนสิทธิ์ในการผ่าตัดในวันที่ 12 และเริ่มทำการผ่าตัดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทให้แก่ผู้ป่วยเคลลี่มาติน ครูประถมวัย 54 ปี หลังการผ่าตัด เขาพูดอย่างมั่นใจว่า การผ่าตัดสมบูรณ์แบบมาก ผู้ป่วยดูดีมาก แต่ความจริงคือ หลังการผ่าตัด ความดันโลหิตของเคลลี่เริ่มลดลง และเธอหายใจลำบาก เธอเสียชีวิตในอีก 3 ชั่วโมงต่อมา ดันชรีบ โยนกวานทิต เขากล่าวว่าเคลลี่อาจจะแพ้ยาชาเฟนทานิลไม่ใช่เพราะปัญหาในการผ่าตัดของเขา ผลการชันสูตรพลิกศพในที่สุดพบว่ามีเลือดออกจำนวนมากใกล้บริเวณที่ทำการผ่าตัด โรงพยาบาลสงสัยว่า ดันชาได้ตัดหลอดเลือด และก่อให้เกิดเหตุการณ์ทางการแพทย์หลายครั้ง หลังจากเหตุการณ์นี้ โรงพยาบาลต้องตัดสินใจไล่ดันทาชออก พวกเขายังได้รายงานข้อมูลนี้ไปยังฐานข้อมูลแพทย์แห่งชาติเมื่อไล่แพทย์ออก จุดประสงค์ของเรื่องนี้คือเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับแพทย์ที่มีปัญหาอย่างดันช์เพื่อป้องกันภัยพิบัติได้ทันท่วงที อย่างไรก็ตาม ระบบนี้มีช่องโหว่ขนาดใหญ่ หากแพทย์ลาออกโดยสมัครใจแทนที่จะถูกไล่ออก โรงพยาบาลก็ไม่จำเป็นต้องรายงาน ดันช์เข้าใจระบบนี้เป็นอย่างดี และเขาได้ลาออกก่อนที่โรงพยาบาลจะเตรียมการฟ้องร้อง โรงพยาบาลถึงกับบันทึกในเอกสารว่า ดันเช่นไม่มีความผิด เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาล หลังจากลาออก ดันช์ก็รีบไปที่ศูนย์การแพทย์ดัลลัสแห่งต่อไปทันที ศูนย์การแพทย์ดัลลัสเห็นถึงความยอดเยี่ยมของเขาเมื่อดูประวัติและเอกสารที่ออกโดยศูนย์การแพทย์เบเลอร์ นอกจากนี้ที่นี่ยังไม่พบข้อมูลเชิงลบใดๆ เกี่ยวกับดันช์เลย ดังนั้นพวกเขาจึงดีใจมากและจ้างเขาทันที อย่างไรก็ตาม พวกเขาให้สิทธิ์ชั่วคราวในการทำการผ่าตัดแก่เขาเท่านั้น เพื่อเป็นการทดลองงานที่โรงพยาบาล หากทำได้ดี พวกเขาจะรับเขาเข้าทำงานอย่างเป็นทางการ ผู้ป่วยในการผ่าตัดครั้งแรก คือคุณยายโฟเอลล่าบราวน์วัย 63 ปี ในระหว่างการผ่าตัด ดันช์ได้ตัดหลอดเลือดแดงกระดูกสันหลังของคุณยายบราวน์อย่างน่าอัศจรรย์ทำให้ผู้ป่วยเสียเลือดจำนวนมาก เขายังใส่สารห้ามเลือดจำนวนมหาศาลเข้าไปในร่างกายผู้ป่วยทำให้คุณยายบราวน์หมดสติ และหลังจากนั้นก็เกิดภาวะเส้นเลือดในสมองแตก โรงพยาบาลกำลังเตรียมที่จะเลื่อนการผ่าตัดของเขาในวันรุ่งขึ้น แต่หลังการผ่าตัดคุณยายบราวน์ยังคงสบายดี ด้วยเหตุนี้โรงพยาบาลจึงคิดว่านั่นเป็นเพียงความผิดพลาดเล็กน้อย จนกระทั่งถึงผู้ป่วยรายต่อไป ในการผ่าตัดครั้งที่สองคือคุณยายแมรี่เอฟเฟิร์ตวัย 74 ปี อย่างไรก็ตาม ข่าวร้ายก็มาถึงก่อนการผ่าตัด คุณยายบราวน์ผู้ที่ได้รับการผ่าตัดเมื่อวันก่อน ได้เสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้า ดันชังยังคงทำการผ่าตัดต่อไปโดยไม่ลังเล ในระหว่างการผ่าตัด เขาไม่เพียงแต่ทำผิดตำแหน่ง แต่ยังตัดส่วนหนึ่งของกระดูกสันหลัง และยึดสกรูผิดตำแหน่ง รวมถึงการขันสกรูตัวหนึ่งเข้าไปในเส้นประสาทโดยตรง แม้ว่าเพื่อนร่วมงานที่อยู่ข้างๆ จะคอยเตือนและตักเตือนดันช์อยู่ตลอดเวลา แต่เขาก็เชื่อว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด และตัดสินใจทำการผ่าตัดต่อไป ในที่สุดแมรี่ก็เป็นอัมพาต โรงพยาบาลตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหา และหยุดการผ่าตัดครั้งต่อไปของดันช์ทันที ศัลยแพทย์กระดูกสันหลังโรเบิร์ต เฮนเดอร์สันถูกเรียกตัวมาเพื่อทำการแก้ไข เมื่อดูวิดีโอการผ่าตัดของดันช์ให้แมรี่ แพทย์โรเบิร์ตถึงกับตกใจ เขากล่าวว่า ดันช์ไม่เพียงแต่เป็นแพทย์ที่ขาดความรู้ทางการแพทย์ แต่ยังเป็นคนโกหกอีกด้วย เขาไม่สามารถทำแม้กระทั่งขั้นตอนการผ่าตัดพื้นฐานที่สุดได้ การผ่าตัดของดันชันเป็นหายนะ ศูนย์การแพทย์ดัลลัสได้ยุติความร่วมมือกับดันช์ทันที หลังจากนั้น ดันชานได้ไปหาคลินิกที่เล็กกว่า และทำการผ่าตัดอีกหลายครั้ง ตามที่คาดไว้ ผู้ป่วยทุกคนกลายเป็นผู้พิการหลังการผ่าตัด ดันช์ยังคงใช้เล่ห์เหลี่ยมเดิม และลาออกโดยสมัครใจ จากนั้นก็เริ่มมองหาโรงพยาบาลอื่น เขาไปที่โรงพยาบาลเมโทดิสต์ในดัลลัส อย่างไรก็ตาม ดันถูกโรงพยาบาลนี้ปฏิเสธความร่วมมือ แต่ไม่ยอมแพ้ ดันช์ยังคงค้นหาต่อไป และไปที่โรงพยาบาล University General Dallas หลังจากอ่านประวัติของดันชุน โรงพยาบาลรู้สึกพอใจ แต่ยังคงต้องระมัดระวัง จึงได้โทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติม พวกเขาโทรไปที่โรงพยาบาลสองแห่งที่ดันช์เคยทำงานมาก่อนเพื่อปรึกษา แต่ไม่มีโรงพยาบาลใดยอมเปิดเผยปัญหาของดันช์ ดังนั้น โรงพยาบาล University General ก็ถูกหลอกเช่นกัน วันที่ 10 มิถุนายน ปี 2013 ชายวัย 54 ปี ชื่อเจฟ ไกลด์เวล มาที่โรงพยาบาลเพื่อรับการผ่าตัด หลังจากค้นหาแพทย์ที่น่าเชื่อถือบนอินเทอร์เน็ต เขาก็ได้พบกับดันชาที เขาสังเกตเห็นว่าดันช์ได้รับการประเมินสูงบนแพลตฟอร์มแพทย์ออนไลน์ของอเมริกา พร้อมด้วยประวัติที่เป็นมืออาชีพ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจไปพบดันเชอร์เพื่อทำการผ่าตัด แน่นอนว่าข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตอาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่เลวร้าย หากคุณเชื่อมั่นในมันอย่างสมบูรณ์ ที่สำคัญกว่านั้น เจฟ ไกลเดลกล้ามอบชีวิตทั้งชีวิตของเขาให้กับแพทย์ที่มีข้อมูลบนโลกออนไลน์ที่ดูยิ่งใหญ่ ผลลัพธ์คือ ในระหว่างการผ่าตัด ดันชั้นตัดหลอดเลือดแดงของเจฟ ไกลเวลทำให้เลือดไหลออกอย่างรุนแรง เขาตัดรูในหลอดอาหาร และยังลืมผ้าก๊อซห้ามเลือดไว้ในร่างกายของเจฟ ไกลเวล เนื่องจากเข้าใจผิดว่าเป็นชิ้นส่วนของเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อที่คอ หรือเนื้องอกบางชนิด เมื่อเย็บแผลปิด ผู้ป่วยก็ติดเชื้ออย่างรุนแรงที่หลอดอาหาร และร่างกายได้รับความเสียหายอย่างถาวร ส่วนหนึ่งของร่างกายเขาเป็นอัมพาต เจฟ ไกลเดเวลเกือบไม่รอดชีวิต และในที่สุดต้องเรียกแพทย์แรนดัลเคอร์บี้มาเพื่อทำการรักษา แพทย์เคอร์บี้ตกใจเมื่อตรวจดูอาการของเจฟ ไกลเดเวล เพราะกระบวนการผ่าตัดนั้นเลวร้ายเกินไป คอของเจฟ ไกลเดเวลบวมมาก จนเขาไม่สามารถกลืนได้ เนื่องจากผ้ากอซห้ามเลือดในร่างกายทำให้เกิดหนองจำนวนมากจากแผลที่ติดเชื้อ เคอร์บี้กล่าวอย่างโกรธเคืองว่าการผ่าตัดที่ล้มเหลวเช่นนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนในสหรัฐอเมริกา นี่ไม่ใช่การรักษา แต่เป็นการกระทำที่จงใจให้ถึงแก่ความตาย แม้ว่าแพทย์เคอร์บี้จะให้การรักษาอย่างทันท่วงที เจฟ ไกลเดเวลก็ไม่เคยหายเป็นปกติ ด้วยการผ่าตัดที่ไม่ประสบความสำเร็จมากกว่า 50 ครั้ง เขาต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวดไปตลอดชีวิต ครั้งนี้ดันช์ไม่โชคดีอีกต่อไป โรงพยาบาลยุติความร่วมมือกับเขา และแพทย์เคอร์บี้ได้รายงานสถานการณ์ต่อแพทยสภาเท็กซัส และขอให้มีการสอบสวนดันชัน อาชีพแพทย์ของดันช์สิ้นสุดลง เจฟ ไกลเดเวลกลายเป็นเหยื่อรายสุดท้ายในอาชีพแพทย์ของดันเชน แพทยสภาเท็กซัสพิจารณาข้อร้องเรียนของเคอร์บี้อย่างจริงจัง เพราะนี่เป็นแพทย์คนที่สองที่ร้องเรียนเกี่ยวกับดันช์แพลนต์ ในการฟ้องร้องที่ส่งไปยังคณะกรรมการ เคอร์บี้ได้อ้างถึงแพทย์คนแรกที่ร้องเรียนเกี่ยวกับดันเชน โรเบิร์ต เฮนเดอร์สัน แพทย์ที่ศูนย์การแพทย์ดัลลัส ถึงกับส่งรูปของดันช์ไปยังมหาวิทยาลัยเทนเนสซี เพื่อยืนยันว่าเขาเป็นคนโกหกหรือไม่ อย่างไรก็ตาม คำตอบที่เขาได้รับจากมหาวิทยาลัยคือ ดันช์ได้ศึกษาและฝึกอบรมที่นั่นเป็นเวลาหลายปี และเขามีปริญญาเอก2ใบ ถึงกระนั้นโรเบิร์ตยังคงสงสัยและไม่เชื่อในปริญญานั้น เพราะเห็นได้ชัดว่าดันช์ไม่รู้วิธีการผ่าตัดเลย โรเบิร์ตรายงานสถานการณ์ของดันช์ต่อคณะกรรมการการแพทย์ และระบุว่าเขาเป็นผู้ที่ก่อให้เกิดความตายและเสียสติ อย่างไรก็ตาม ข้อร้องเรียนของโรเบิร์ตถูกยื่นไปยังหลายแห่ง แต่หลังจากหลายเดือนก็ไม่มีใครจัดการ คณะกรรมการการแพทย์ไม่เคยทำการสอบสวนใด ๆ ที่ได้ผล ด้วยการสะท้อนจากแพทย์เคอร์บี้และผู้ป่วยจำนวนมากขึ้นเรื่อย ๆ ที่ฟ้องร้องดันช์และคณะกรรมการโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับความประมาทเลินเล่อทางการแพทย์ ในที่สุด พวกเขาก็ตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหานี้ วันที่ 26 มิถุนายน ปี 2013 คณะกรรมการการแพทย์ได้ตัดสินใจเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของดันชั่วคราว และเริ่มการสอบสวนการผ่าตัดทั้งหมดที่เขาเคยทำ ตามที่คาดไว้ปัญหาต่างๆ ได้ถูกค้นพบ ดันช์มีนิสัยใช้สารต้องห้ามและใช้มันเป็นประจำ เขาไม่นอนทั้งคืน เสพกัญชา แม้กระทั่งเคยเสพเสร็จแล้วก็ไปทำการผ่าตัดให้คนไข้ การสอบสวนยังพบว่าดันช์ได้ทำการผ่าตัดทั้งหมด 38 ครั้งในช่วงเวลากว่า 2 ปีที่เป็นแพทย์ ซึ่งในจำนวนนั้นมี 33 ครั้งที่ล้มเหลว ในจำนวนผู้ป่วย 33 รายนั้นมี 2 รายเสียชีวิต ผู้ป่วยอีก 31 รายไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง กลายเป็นผู้พิการหรือได้รับบาดเจ็บสาหัส มีเพียง 5 ครั้งเท่านั้นที่การผ่าตัดประสบความสำเร็จด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนร่วมงาน อาจกล่าวได้ว่าดันเชียมไม่ได้รักษาชีวิตคน แต่กลับเป็นผู้ที่ก่อให้เกิดความตาย หลังจากเรื่องราวของดันช์แพร่กระจายออกไป บางคนได้โทรศัพท์ไปหาเขา อย่างไรก็ตาม ดันชันชดินปฏิเสธข้อกล่าวหา และข้อมูลเชิงลบอย่างแข็งขัน และบอกกับนักข่าวว่า ผมเป็นศัลยแพทย์กระดูกสันหลังที่ยอดเยี่ยม 99% ของข้อมูลเชิงลบเกี่ยวกับผมจากโลกภายนอกนั้นไม่เป็นความจริง ในเดือนมีนาคม แพทยสภาได้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพของดันช์อย่างถาวร แน่นอนว่าการพิจารณาความผิดทางอาญายังคงต้องดำเนินต่อไป แมรี่ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากดันช์ร้องไห้ ตลอด2 วันหลังจากได้ยินข่าวการเพิกถอนใบอนุญาตของดันช์ เธอบอกกับนักข่าวว่า เธอรู้สึกเศร้าทุกวัน การต้องนั่งรถเข็นไปตลอดชีวิตที่เหลือเป็นเรื่องที่เจ็บปวดและทรมานจริงๆ สิ่งนี้ได้ทำลายชีวิตของเธอ หลังจากถูกเพิกถอนใบอนุญาต ดันช์ตระหนักว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่ดัลลัสต่อไปได้ และตัดสินใจกลับไปโคโลราโดที่ที่พ่อแม่ของเขาอาศัยอยู่ และยื่นขอล้มละลาย เขาไม่สามารถประกอบอาชีพแพทย์ต่อไปได้ และใช้เวลาส่วนใหญ่ทำงานเป็นที่ปรึกษาและนักวิจัยด้านชีววิทยาศาสตร์ ในตอนนี้เขากลับประกาศว่า ผมเป็นนักวิจัยวิทยาศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม ในช่วงเวลานี้ผู้ป่วยจำนวนมากเริ่มฟ้องร้องดันชานต์และโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้อง แต่การฟ้องร้องเป็นเรื่องยากมาก เนื่องจากเป็นความประมาทเลินเล่อทางการแพทย์ และแม้กระทั่งหาทนายความไม่ได้ เพราะกฎหมายกำหนดให้ต้องพิสูจน์ว่า ดันช์มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จงใจทำร้ายผู้ป่วยในระหว่างการผ่าตัด นี่เป็นเรื่องที่ยากที่จะพิสูจน์อย่างเห็นได้ชัด ตำรวจยืนยันว่า คดีนี้จะแก้ไขได้ยากมาก และแม้ว่าโจทก์จะชนะคดีในเท็กซัสจำนวนเงินชดเชยที่โจทก์จะได้รับก็มีจำกัดมาก สูงสุดเพียง 9 ล้านบาท ดังนั้นการดำเนินคดีทางแพ่งเกี่ยวกับความประมาทเลินเล่อทางการแพทย์จึงเป็นไปไม่ได้ ในที่สุดอัยการเริ่มพิจารณาการดำเนินคดีทางอาญาโดยตรง คดีถูกนำขึ้นสู่ศาลหลังจากอัยการมิเชลชูการ์ดรับผิดชอบคดีนี้ ความกดดันเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เมื่อเธอไม่เคยฟ้องร้องแพทย์มาก่อน นี่เป็นคดีที่ไม่เคยมีมาก่อน หลังจากการสอบสวนและศึกษาอย่างละเอียด มิเชลตัดสินใจใช้เวลากว่า 4 เดือนในปี 2015 เพื่อรวบรวมหลักฐานจากผู้ป่วยและโรงพยาบาล ในเดือนกรกฎาคมปี 2017 ตำรวจเชื่อว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะจับกลุ่มดันชัน หากถูกตัดสินว่ามีความผิด เขาจะถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เงินประกันตัวถูกกำหนดไว้ที่ 600,000 ดอลลาร์สหรัฐ คดีนี้เพิ่งจะได้รับการพิจารณาอย่างเป็นทางการในปี 2017 เนื่องจากความยากลำบากในการสอบสวนและลักษณะพิเศษของคดี คณะลูกขุนตัดสินว่าเขามีความผิดในข้อหาทำร้ายร่างกายโดยใช้อาวุธอันตราย 5 กระทง ผู้ป่วยกว่า 19 รายได้บรรลุข้อตกลงกับเดนทันหรือโรงพยาบาล เหลือเพียงผู้ป่วย 14 รายที่ยอมให้การในศาลเกี่ยวกับความผิดของดันชรี หลังจากการพิจารณาคดี 13 วัน คณะลูกขุนใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมง ในการตัดสินว่าดันช์มีความผิดทุกข้อหา และเขาได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต แม้ว่าจะยื่นอุทธรณ์แต่ก็ถูกศาลปฏิเสธ ปัจจุบันดันทันส์ถูกคุมขังจนถึงปี 2045 และไม่มีสิทธิ์ได้รับการพิจารณาอภัยโทษ คดีนี้ได้รับความสนใจจากทั่วโลก ถือเป็นกรณีพิเศษที่เขากลายเป็นแพทย์คนแรกในสหรัฐอเมริกา ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดจากความประมาทเลินเล่อทางการแพทย์ สิ่งนี้ได้เปิดโปงปัญหามากมาย รวมถึงความสามารถในการผ่าตัดที่ย่ำแย่ของดันต์และความหละหลวมในระหว่างการฝึกงานของเขา รวมถึงความหย่อนยานในระหว่างการสรรหาบุคลากรทางการแพทย์ นักเขียนนามกล่าวเคยเขียนไว้ว่า ความประมาทเลินเล่อในทุกอาชีพก็คือความไม่ซื่อสัตย์ ในที่นี้ดันช์ไม่เพียงแต่ประมาทในหน้าที่การงาน เขายังพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคนไร้ศีลธรรม ไร้ยางอาย และที่สำคัญที่สุดคือหลงตัวเอง เห็นได้ชัดว่าความสำเร็จของเขามาจากการเหยียบย่ำผู้อื่น แต่ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เขาก็ยังคงหลงไหลในชัยชนะของตัวเองอยู่เสมอ จริงๆ แล้วสิ่งนี้จะปรากฏเฉพาะในหมู่คนไร้ความสามารถที่ต้องรับมือกับแรงกดดันจากความสำเร็จของผู้อื่น ผลที่ตามมาชัดเจนเกินไป ผมเชื่อว่าคำตัดสินนั้นยังปราณีเกินไป เขาไม่เพียงแต่เมินเฉยต่อชีวิตของผู้คนที่อยู่ในมือ เขายังไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจ เลือดเย็นและเห็นแก่ตัว แน่นอนว่ามันเป็นยาพิษที่ทำลายเขาได้เร็วกว่าสารกระตุ้นเสียอีก และนั่นคือเรื่องราวของวันนี้ คุณมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเป็นไปได้ช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีและพบกันใหม่ครับ